ขอโทษนะคะพี่ตาลที่มาสาย
ไม่เป็นไรครับออนนั่งก่อนสิ
ตาล ที่แกบอกว่าแฟนแกเป็นแม่บ้านนอนอยู่บ้านเฉยๆ ที่แท้เนี่ยก็เป็นคนใช้นี่เองเหรอ
พี่ตาล ตอนสมัยเรียนมีคนมาจีบพี่ตั้งเยอะแยะ แต่ตอนนี้พี่กลับมาเลือกคนใช้เป็นแฟนเนี่ยนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
ใช่ นี่ดูอย่างอันนี้สิ เขาได้แฟนเป็นถึงเจ้าของกิจการใหญ่โตมากเลยนะ
แหมเตยแกก็พูดเกินไป แกก็ใช่ย่อยนะ ได้แฟนเป็นถึง ซี อี โอ ชื่อดังของบริษัทที่ภูเก็ต พี่ตาล พี่ตาลรู้ไหมคะ ว่ากระเป๋าใบเนี้ย มันแพงแค่ไหน
เอ่อ ไม่รู้สิ แล้ว มันราคาเท่าไหร่กันหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ราคาก็แค่หกหลักเอง อึ๊ฟ
นี่เธอ ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ทำงานเป็นคนใช้ อุ๊ย <laughs> ได้เงินวันละเท่าไหร่หรอ
ก็ พอได้อยู่นะคะ
อุ๊ย กระเป๋าสวยดีนี่ ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ
ใบนี้ฉันซื้อมาใบละไม่กี่ร้อยเองค่ะ
ก็อย่างว่าเลยเนาะทำงานเป็นแค่คนใช้ คงไม่มีปัญญาซื้อกระเป๋าแพงๆแบบนี้หรอก อย่างเธอเนี่ยก็คงซื้อได้แค่ กระเป๋าถูกๆตามตลาดนัดใบละไม่กี่บาทเองอะเนาะ
เอากระเป๋ากระจอกกระจอกตามตลาดนัดมาใช้ ไม่อายบ้างเหรอคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่บ้านของฉันเนี่ย มีกระเป๋าแพงๆตั้งเยอะเลย อยากได้ไหม เดี๋ยวฉันขายให้ ราคาถูกๆเลย
พอเถอะ ฉันว่าเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่านะ กินข้าวกันเถอะ
ค่าอาหารทั้งหมด หกพันเก้าร้อย บาทครับ
อัน แกเอาไปจ่ายก่อนเลย
เออ โทษทีนะคะ พอดีว่า ฉันกำลังจะสแกนจ่ายแล้วแบตโทรศัพท์ฉันหมดพอดีเลยค่ะ โทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถึงแม้รายได้ฉันจะไม่เยอะ แต่เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้พวกคุณก่อนเองนะคะ ถ้างั้นฉันขอจ่ายเป็นเงินสดนะคะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่ตาลคะ คราวหลังถ้าพี่จะคบใครเนี่ย พี่ก็มองให้มันดีๆหน่อยสิ พี่ก็รู้นี่คะ ว่าสมัยนี้เพื่อนกินมันเยอะ
นี่แกว่าใครเป็นเพื่อนกิน จ่ายค่าอาหารแค่นี้ทำมาเป็นอวดเก่งคิดจะพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นหรอ ค่าอาหารแค่เนี้ย เดี๋ยวฉันให้แฟนของฉันมาจัดการเอง
อ้าว ไหนบอกว่าแบตโทรศัพท์หมดไง
สารแหน่ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง อะ ฮัลโหลค่ะที่รักอะ อะที่รักคะที่รักตัดสายทำไมคะ
ไม่เป็นไรอัน เดี๋ยวฉันโทรให้แฟนของฉันมาจัดการเอง
ดี รีบให้มาจัดการเร็วๆเลย จะได้รู้สักบ้างว่าใครเป็นใคร
เอาเลยค่ะ จะเรียกใครมาก็เชิญตามสบายเลยนะคะ
นี่ แกอย่ามาท้าทายพวกฉันให้มันมากนักนะ
เตย ฮัลโหลจ่าที่รัก มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ฮัลโหลพี่หลง รีบมาหาฉันหน่อยสิ
ตอนนี้เตยอยู่ไหนล่ะ
ฉันอยู่ที่คาเฟ่เป้าหมายใหม่อ่ะ พี่รีบมาหาฉันเลยนะ มีคนจะทำร้ายฉันน่ะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะรีบไปตอนนี้เลย เตยรอแป๊บหนึ่งนะ
แกไม่รอดแน่ คอยดู
น้องเตยจ๋า ไหน ใครหน้าไหนที่มันกล้ารังแกน้องเตยแฟนพี่หลงอย่างฉัน
ก็อีคนใช้คนนี้ไงคะ
คนใช้คนนี้ใช่ไหม อ๋อ คุณออน คุณออนมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ
ฉันก็มาทานข้าวกับพี่ตาลอะ
อ๋อ แล้วทำไมคุณออนแต่งชุดคนใช้แบบนี้ล่ะครับ
พอดีว่าฉันเพิ่งไปรับงานถ่ายละครสั้นมาฉันรีบก็เลยไม่ทันได้เปลี่ยน ว่าแต่นายเถอะ นายลางานไปหาแม่ไม่ใช่เหรอ เนี่ยนะแม่ทูลหัวของนาย
เออคือ เตย รีบขอโทษคุณออนแล้วสิ ทำไมอย่างนั้นเนี่ย พี่ต้องซวยแน่ๆเลย
คือฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆอะว่าคุณคือเจ้าของบริษัทที่พี่หลงทำงานอยู่อะ
ฉันไม่โกรธพวกคุณหรอกค่ะ ฉันไม่คิดเลยว่าพี่ตาลจะคบเพื่อนที่ชอบดูถูกคนอื่นแถมยังเห็นแก่ตัวอีก
ที่ฉันไม่ตอบโต้พวกแกเนี่ย ก็เพราะว่าฉันอยากรู้ว่า ถ้าฉันมีแฟนที่เป็นแม่บ้านจริงๆพวกแกจะว่ายังไง แต่ ฉันก็ได้ยินหมดแล้วล่ะ มันทำให้ฉันได้ตัดสินใจว่า ถ้ามีเพื่อนแบบพวกแกเนี่ย ฉันขอไม่มีดีกว่าวะ
อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ถึงฉันจะทำอาชีพแม่บ้านจริงๆเนี่ย ฉันก็ภูมิใจในอาชีพของฉันค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตไม่ได้เกาะใครกิน ถึงแม้ว่ามันจะได้เงินน้อยแต่ก็มีกินมีใช้ พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกคนอื่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าฉันไม่ได้ไปโกงใครหรือว่าเกาะใครกินแบบพวกคุณ แต่งตัวก็ดูดี ใช้แต่ของแพงๆอวดคนอื่นไปทั่ว แต่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร แบบนี้เนี่ยก็ไม่มีใครเขาชื่นชมพวกคุณหรอกนะคะ
ออน กลับกันเถอะ
ค่ะพี่ตาล หวังว่าพวกคุณจะสำนึกขึ้นบ้างนะคะ เผื่อว่าวันไหนเจอพวกเดียวกันขึ้นมาเนี่ยจะได้มีเงินจ่ายค่าอาหารเหมือนกัน ไปค่ะ
กูเสียพนันแล้วไง ฮะ เอาเงินออกมา เอาเงินออกมาสิเว้ย
พี่ตาล ต่อให้พี่ตีฉันจนตายอ่ะฉันก็ไม่มีเงินให้พี่หรอกนะ
มึงอยากตายใช่ไหม มึงโลนหาที่เองนะ ใครมาวะ เอออ้าวพี่หลง มาทำไมครับพี่
ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ นี่มันบ้านน้องสาวกู ทำไมกูจะมาไม่ได้
พี่หลง พี่มาเยี่ยมออนเหรอคะ
ใช่จ้ะน้องออน
พี่หลงครับ นั่งก่อนครับพี่ ยืนเบ้ออยู่อีก ไปเอาน้ำมาให้พี่หลงสิ พี่หลงครับ วันนี้ลมอะไรพัดพี่มาล่ะครับ
อ๋อ พอดีพี่ว่างจากงานไม่มีอะไรทำ และอีกอย่าง พี่เพิ่งซื้อรถใหม่ป้ายแดงออกมา ก็เลยว่าจะออกมาทดลองขับดู ขับไปขับมาก็มาถึงที่นี่เลย
จริงเหรอครับพี่ พี่นี่สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวก็ซื้อบ้านเดี๋ยวก็ซื้อรถอ่ะ
น้ำค่ะพี่หลง
ขอบใจจ้ะ เอาน้องออน นี่ มือน้องออนไปโดนอะไรมา ทำไมมันช้ำขนาดนี้อ่ะ พี่ขอดูหน่อยสิ
อ๋อ
รอยช้ำพวกเนี้ย มึงเป็นคนทำใช่ไหม
เออ เออ พี่หลงครับ ผมรักน้องออนขนาดนี้ ผมจะตีน้องออนลงได้ไงครับ น้องออนอาจจะล้มตอนอาบน้ำก็ได้ครับ ใช่ครับน่าจะล้มเองครับ
ล้มเองงั้นเหรอ งั้นกูขอถามหน่อย ต้องล้มท่าไหนถึงได้ช้ำขนาดนี้ ฮะ
นี่ มึงกล้าตบกูเหรอ
ทำไม กูตบมึงแล้วทำไม ครั้งเนี้ยกูตบแทนน้องสาวกู น้องออนเขาโตมาพร้อมกับกูยี่สิบกว่าปี ไม่มีใครกล้าแตะต้องน้องสาวกูเลย นี่น้องออนเขายังตั้งท้องลูกมึงอีกมึงยังเป็นคนอยู่ไหมวะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย พี่หลงครับ พี่หลงผมกลัวแล้วครับพี่ผมขอโทษครับ เออต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
นี่มึงรู้ไหม ว่าสองมือของผู้ชายเนี่ย เขามีไว้เพื่อทำอะไร เขามีไว้เพื่อปกป้องคนที่เรารัก มีไว้ทำงานสร้างอนาคตด้วย ไม่ได้มีไว้ตบตีแพ่นแม่ ต่อให้มึงมีเหตุผลมากแค่ไหนมึงก็ไม่มีสิทธิ์ลงไม้ลงมือกับผู้หญิง
โอ้พี่หลงครับพี่หลง ผมกลัวแล้วครับผมสำนึกผิดแล้วครับ
พ่อแม่กู ลำบากเลี้ยงกูกับน้องออนจนโต น้องออนอุตส่าห์แต่งงานกับมึง ย้ายจากเชียงใหม่มาอยู่ชุมพร ไหนจะคลอดลูกให้มึงอีกตั้งสองคน ไหนจะทำงานบ้านอีก มึงทำแบบเนี้ยมึงยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมวะ
ผม ผม
น้องสาวกู หาเงินก็เก่ง ทำงานบ้านก็ได้ ผู้หญิงที่ดีขนาดเนี้ย แต่มึงกลับทำร้ายเขาแบบนี้เนี่ยนะ ถ้ามึงเสียเขาไป มึงอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน น้องออน น้องออนไม่ต้องเสียใจนะ ต่อไปนี้ พี่จะเป็นคนช่วยเหลือน้องออนเอง ไป เรากลับบ้านเรากันเถอะ
เออเดี๋ยวก่อนสิครับพี่หลง
บ้านหลังเนี้ย กูจำได้ว่ากูเป็นคนซื้อให้น้องออน เป็นของขวัญวันแต่งงาน กูให้เวลามึงหนึ่งวัน รีบเก็บข้าวของของมึงแล้วออกไปจากบ้านนี้ซะ ถ้าไม่อย่างนั้น กูจะแจ้งข้อหาบุกรุกกับมึงแน่ ไปกันเถอะน้องออน
โอ๊ยนี่เออไออยู่ได้น่ารำคาญอ่ะ ช่วยพูดเป็นภาษาคนได้ไหมฉันฟังไม่รู้เรื่อง ฉันเป็นลูกค้าร้านของคุณลูกค้าคือพระเจ้าเคยได้ยินไหม จะให้ฉันมาขอโทษอีใบ้เนี่ยนะทั้งที่มันเนี่ยเป็นแค่เด็กเสิร์ฟธรรมดาธรรมดาเนี่ย คุณใช้อะไรคิด
เออเออเออ เออ เออเออเออ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยฉันฟังไม่รู้เรื่อง
เออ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 
โอ๊ยนี่เออไออยู่ได้น่ารำคาญอ่ะ ช่วยพูดเป็นภาษาคนได้ไหมฉันฟังไม่รู้เรื่อง
เออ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 
อะไรของเธอเนี่ย เธอพูดไม่ได้เหรอ พูดไม่ได้ แล้วยังจะเสนอหน้ามารับออเดอร์ลูกค้าอีก ไปตามเจ้าของร้านมาเลยไป เอ้าอีนี่นี่ยืนซ่ออยู่ทำไมก็บอกให้ไปเรียกเจ้าของร้านมาไง ไปสิ
ไม่เป็นไรนะที่รัก ขอโทษนะครับเกิดอะไรขึ้นหรอ
คุณเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอ
ครับ
เด คุณรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานได้ไง พูดก็พูดไม่รู้เรื่องมารับออเดอร์ฉัน บอกเมนูฉันเอออาแบบเนี้ยเอามันมาทำงานได้ยังไงคุณรู้ไหมว่าฉันรำคาญมากแค่ไหนฉันเป็นลูกค้าคุณนะคุณไปตามคนอื่นมาบริการฉันเลยไป เน่ฉันมาที่นี่เพื่อมากินข้าวนะไม่ได้มาดูการแสดง
เอ่อ ถ้าน้องเขาบริการไม่ดีเนี่ยผมสามารถให้คนอื่นมาบริการแทนได้นะครับ
เด งั้นก็ไปตามคนอื่นมาเลยไปเสียเวลา
แต่ คุณต้องขอโทษน้องเขาเดี๋ยวนี้
ขอโทษ ทำไมฉันต้องขอโทษยายนี่ด้วย คุณรู้ไหมฉันเป็นลูกค้าร้านของคุณลูกค้าคือพระเจ้าเคยได้ยินไหม จะให้ฉันมาขอโทษอีใบ้เนี่ยนะทั้งที่มันเนี่ยเป็นแค่เด็กเสิร์ฟธรรมดาธรรมดาเนี่ย คุณใช้อะไรคิดมีสมองไว้คั่นหูแล้วไง
เขาเป็นภรรยาของผม ถ้าคุณไม่พอใจในการบริการของเขาเนี่ย เพียงว่าว่าเขาหูไม่ดีพูดไม่ได้ผมจะไม่ว่านะ แต่คุณควรให้เกียรติเขา ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ขอโทษแล้วกัน
ข้าวยังจะกินอยู่ไหม
ฉันไม่กินแล้วก็ได้ ร้านอาหารกระจอกกระจอกแบบเนี้ยฉันไม่นั่งให้มันเมื่อยตูดหรอกฉันออกไปกินภัตตาคารห้าดาวดีกว่า ร้านที่มีพนักงานเป็นใบ้แบบเนี้ย ไม่มีลูกค้าเข้าหรอกจ้ะ
ไม่เป็นไรนะที่รัก ออน จะไปไหนครับ
ฉันแค่อยากช่วยอะไรคุณได้บ้าง แต่ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย
ออน หมอบอกว่าอาการของคุณน่ะดีขึ้นมาแล้วนะ ออนจะดีขึ้นเรื่อยๆ และทุกอย่างจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะ ออน ลูกค้ามาพอดีเลยออนรีบไปรับลูกค้าสิ
ฉันเอาข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ฉันเอาข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
พี่ครับ ผมขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
อะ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 โทโท
อะไร
โท
อะไรของออนเนี่ย ออนพูดสิ
โทโทนะอะ
ออนออนเอาแต่ทำมืออย่างเงี้ยผมจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
โท ละสะอะ
เห็นไหม ออนพูดได้แล้ว คุณพูดได้แล้ว ออน คุณลองพูดอีกทีสิ
โท ละ สะ
คุณทำได้แล้วออน คุณพูดได้แล้ว กูมีเรื่องอยากให้มึงช่วยป่ะ เดี๋ยวกูยืนเล่นโทรศัพท์ที่หน้าเคาน์เตอร์ มึงทำเป็นมาสั่งน้ำที่กูนะ เพราะเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วกูเอาโทรศัพท์วางแล้วกูก็ลงไปหยิบน้ำลงไปหยิบน้ำมึงเอาโทรศัพท์กูไป กูหยิบน้ำเสร็จกูเอาให้มึงโอเคไหม แล้วมึงก็ไปเลย
โอเคเลยเพื่อน
ออนคุณพูดได้แล้ว เห็นไหมว่าคุณทำได้ สู้สู้ สู้สู้
สู้ สู้
ฉันต้องทำได้
ฉัน ต้อง ต้อง
ทำ
ทำได้
เอ้ยคุณพูดได้แล้ว